ครับผมขอบคุณพี่น้องชาวตำบลจุมจังทุกท่านนะครับผมที่มาช่วยกันนะครับผมยกมือหน่อยครับสู้สู้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับผมหลายๆท่านนะครับที่กำลังช่วยกันขมักเขม้นนะครับผมทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับเสียสละเวลาร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับผมพี่น้องดูบรรยากาศนะครับ ถ้าใครสะดวกถ้าใครว่างนะครับก็มาร่วมเป็นกำลังใจก็ได้นะครับผมขณะนี้น้ำกำลังจะทะลักเข้าทุ่งนาของพี่น้องนะครับ เราร่วมกันแก้ไขปัญหาช่วยกันนะครับผมทั้งหมดนะครับผม ครับอันนี้วิวสูงนะครับ ด้านโน้นทะลักเข้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้กำลังเร่งระบายน้ำนะครับพี่น้อง ครับฝั่งนี้ก็กำลังจะเริ่มทะลักนะครับเราจะไม่ให้พี่น้องเดือดร้อนนะครับกำลังเร่งเปิดบานประตูแก้ไขปัญหาให้พี่น้องด้วยนะครับผม ครับผม อันนี้นะครับผม ทั้งท่าน เลขามิตรชัยแล้วก็ ภรรยาของท่านนะครับร่วมกันนะครับผม สุดยอดจริงๆขอบคุณมากครับ